สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับ เมื่อเร็วๆนี้กลุ่มประเทศ จี เจ็ด ซึ่งเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดของโลก อิทธิพลทางการเศรษฐกิจสูงที่สุดของโลกเนี่ยประชุมกันและมีข้อตกลงหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ มีข้อตกลงเบื้องต้น ให้เก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลขั้นต่ำขั้นต่ำนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับบริษัทข้ามชาติ หลายคนก็บอกเอ๊ะ จี เจ็ด ทำไมไปยุ่งกับนโยบายภาษีของประเทศต่างๆ เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะสร้างความเท่าเทียม เขามีเหตุผลที่น่าสนใจ จี เจ็ด นี้ก็อเมริกา ญี่ปุ่น เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี แคนาดา ถ้าเจ็ดประเทศนี้กำหนดกติกาที่ทั้งโลกจะต้องใช้ร่วมกัน เขาก็คิดว่าเขาสามารถจะกำหนดให้เกิดความเป็นธรรมทำให้เกิดประเทศอื่นๆที่อยากจะทำอะไรตามกฎกติกาตัวเองเนี่ยทำไม่ได้ แต่ว่าแน่นอนครับ มันหมายความว่าเขาจะได้เปรียบได้ประโยชน์และประเทศอย่างไทยเราเนี่ยจะทำได้ไหม แล้วถ้าทำแล้วเราจะได้หรือเสียอย่างไร พอพูดถึงเรื่องภาษีตูมเนี่ยมันก็จะมีผลทันทีครับ แต่ว่าเราน่าจะต้องศึกษาทันทีถ้าหากมันเกิดขึ้นกับโลกทั้งโลกจริงๆเนี่ยผลกระทบทั้งทางด้านบวกทางด้านลบเป็นอย่างไร แล้วก็ยังหมายถึงความเหมือนความต่างการเตรียมจัดเก็บภาษี e-services จะซ้ำซ้อนกันหรือไม่อย่างไร มันเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ถ้าจำได้เนี่ยเราเคยบ่นคนไทยว่าบรรดายักษ์ใหญ่ทางด้านไฮเทค บรรดาโซเชียลมีเดียใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจแล้วก็ทำรายได้ไปมากมาย แต่ไม่เสียภาษีให้กับเรา แล้วกฎกติกาใหม่ของ จี เจ็ด นี้มันจะทำให้องค์กรเหล่านั้นเนี่ยเสียภาษีให้ประเทศไทยได้มากขึ้นไหม หรือเราอยู่ในฐานะที่จะได้ประโยชน์จากนโยบายหรือว่าข้อตกลงระหว่าง จี เจ็ด นี้หรืออย่างไรหรือไม่ครับ เรื่องนี้ต้องถามผู้ที่รู้เรื่องภาษีดีที่สุดในขณะนี้นะครับท่านอธิบดีกรมสรรพากรครับ คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสครับ สวัสดีครับ ท่านอธิบดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับ ท่านอธิบดีลองย้อนดูความเป็นมาของเรื่องนี้หน่อย เพราะว่าที่ผมเกริ่นไปเนี่ย คนไทยทั่วไปอาจจะยังงงๆอยู่ว่าเออ อยู่ดีๆเจ็ดประเทศนี้ก็ไปตกลงเรื่องกำหนดอัตราภาษีนิติขั้นต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทข้ามชาติได้ยังไง แล้วมันมีผลทางปฏิบัติเหรอ ประเทศไทยเราต้องทำตาม หรือว่าเราจะได้ประโยชน์ หรือว่ามันมากระทบเรายังไงครับท่านอธิบดี
ครับต้องเรียนคุณสุทธิชัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนอื่นเนี่ย จี เจ็ด จริงๆมันเป็นเรื่องปลายทางละ
อืม
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดมาก่อนที่ จี เจ็ด จะประชุมนะครับ
ครับครับ
คือจริงๆที่คุณสุทธิชัยเกริ่นมาเบื้องต้นเนี่ยนั่นถูกเลย
อืม ครับ
คือโลกธุรกิจเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะนะคุณสุทธิชัย
อืมอืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยโลกดิจิทัลต่างๆเนี่ย ที่เราสมัยก่อนเนี่ยการจะมาให้บริการดูหนังฟังเพลงเนี่ยเราต้องไปซื้อลิขสิทธิ์มา
อืม ใช่
เราถึงจะดูหนังฟังเพลงได้
ใช่
ซีดีจะต้องขนส่งมาเดี๋ยวนี้มันทุกอย่างมันออนไลน์หมด
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องพอโลกธุรกิจเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ
อืม
ประเทศต่างๆเนี่ยเจอปัญหาปวดหัวเหมือนที่คุณสุทธิชัยเล่าเลย
ครับ
คือภาษีเนี่ยมันเก็บไม่ได้
นั่นสิ
ภาษีมันเก็บไม่ได้ภาษีเนี่ยผมเล่าให้คุณสุทธิชัยฟัง
ครับ
เพราะเมื่อกี้คุณสุทธิชัยเกริ่นนะว่าเอ๊ะมันต่างกับภาษีกฎหมาย
อืม
e-service ที่เราออกยังไง
ใช่
นะภาษีเนี่ยมันมีสองประเภทนะฮะคุณสุทธิชัย
อืม ครับ
ที่ทั่วโลกเก็บกันเอาหลักๆนะครับก็คือภาษีเงินได้
อืม ครับ ใช่
ถ้าในกรณีนี้เนี่ยที่
กลุ่ม
จี เจ็ด ก็คุยกันเนี่ยเขาพูดถึงภาษีเงินได้นิติบุคคลพวกบริษัท
บริษัทใช่
นะครับ
มีกำไรได้
กับอีกอันหนึ่งคือภาษี การบริโภคเช่นภาษีมูลค่าเพิ่ม
มูลค่าเพิ่มใช่สองอย่าง
คราวนี้นะครับไอ้กฎหมายภาษีต่างๆที่ทั่วโลกใช้กันเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เขาก็พยายามปรับให้ทันอย่างเมืองไทยเนี่ยที่ผมเคยเล่าให้คุณสุทธิชัยฟัง
ครับ อืม ครับ
ถ้าจำได้เรื่องกฎหมาย e-service เนี่ย
อ่าฮะ
ก็เป็นสิ่งที่เมืองไทยเราเสนอกฎหมาย e-service ก็คือว่าไอ้บริการต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ที่เราเคยเก็บแวตไม่ได้เนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะบริษัทต่างชาติ
อืม
นะครับที่มาให้บริการในประเทศไทยผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเช่นบริษัทโฆษณาที่เราจ่ายค่าโฆษณาออนไลน์เนี่ยนะครับ
ครับ
กับคนหนึ่งเนี่ยจ่ายค่าโฆษณาให้คุณสุทธิชัยเนี่ยนะครับ
เออ
คุณสุทธิชัยถ้ามีรายได้เกินล้านแปดเนี่ยคุณสุทธิชัยเนี่ย
ต้องจ่าย ผมจ่ายภาษี
ต้องจดแวต
ต้องจดแวตต้องจดแวตใช่
ต้องจดแวตถูกไหม อ่าแต่ว่าบริษัทต่างชาติเนี่ยไม่ได้อยู่เมืองไทยแต่มาให้บริการเหมือนกันโฆษณาเหมือนกัน
อืม ครับ
กฎหมายไอ้ e-service ที่ที่กรมสรรพากรเสนอผ่านกระทรวงการคลังแล้วก็
อืม อืม
รัฐบาลเนี่ยนะครับจนออกมาเป็นกฎหมายได้เนี่ย
ครับ
จะสร้างความเท่าเทียมให้ผู้ประกอบการไทย
เออ
ก็แปลว่าถ้าผู้ประกอบการต่างประเทศ
อืม อืม
มาให้บริการแพลตฟอร์มข้ามชาติ
ครับ
มาที่เมืองไทย
อืม
ถ้าคุณมีรายได้เกินล้านแปด
ครับ
คุณจะต้องมาจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเหมือนผู้ประกอบการไทย
อื
และ
ม
ต้องส่งภาษีมูลค่าเพิ่มให้กรมสรรพากร
แล้วมาบังคับได้ไหมบังคับได้ไหมสมเอาง่ายๆเลยนะทุกวันเนี้ยผมจ่าย
ซึ่งอันเนี้ย
ดูหนัง Netflix
อ่า
แล้วก็จ่ายเข้าไปในระบบเขา ระบบเขาเนี่ยสรรพากรเราไม่รู้หรอก
อ่า
แต่ว่าผมรู้ว่าผมจ่ายเขามีรายได้จากผมแล้วเรารู้ว่าในประเทศไทยมีสมาชิกเท่าไหร่ที่จ่ายเงินเขาเท่าไหร่
อ่า ครับ
ทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
Netflix Facebook Google YouTube พวกเนี้ยจ่ายภาษีให้กับเราหรือเปล่าใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วกฎหมาย e-service เนี่ยจะทำไมเขาต้องจ่ายใช่ไหมเขาต้องมาขึ้นทะเบียน
ใช่แล้วครับ
อืมอ่า
ถูกต้องเลยครับคุณสุทธิชัยคือกฎหมายเนี่ยจริงๆพวกนี้ยินดีมากเลยนะครับ
อืม อ๋อ
พวกนี้เข้ามาคุยกับกรมสรรพากรตอนนี้มีหกสิบประเทศของทั้งโลกแล้ว
ครับ
ที่มาออกกฎหมายเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มประเภทเดียวกันเนี่ยเรียกว่ากฎหมาย
อืม
e-service เนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนเขาบอกว่าขอให้ประเทศไทยออกกฎหมายมาเถอะเขายินดีที่จะจ่ายเพราะว่าเขาไม่ไม่คุ้มหรอกครับคุณสุทธิชัย
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับ
ที่มาเสี่ยงผิดกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ตอนนี้ก็มาคุยกับกรมสรรพากรนะครับว่าจะมาลงทะเบียนยังไงกฎหมายบังคับใช้แล้ว
อืม ครับ
จะให้มีผลวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งตอนนี้เราเริ่มคุยกับบริษัทเหล่านี้ทุกคนก็มาติดต่อว่า เออเขาก็พร้อมยินดีที่จะปฏิบัติตาม
ครับ
ขอให้เอ่อเราจะทำยังไงเขาจะจ่ายเงินยังไง เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยเขาก็ต้องมาจ่ายเงินให้เรานะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันมี
เออ อืมอืม
หกสิบ ประเทศแล้วใช้ด้วย
ครับ
นะครับ ประเทศไทยก็จะเป็นอีกหนึ่งประเทศ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้
อืม
คราวนี้วิธีการว่าถ้าเขาไม่ทำจะทำยังไง
ใช่
อันนี้ตอนนี้มันมีกติการะหว่างประเทศครับ
อืม
ซึ่งการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างประเทศ กรมสรรพากรเนี่ยเราก็ไปเป็นภาคีสมาชิก
อืม
เขาเรียกว่าเขาเรียกภาคีสมาชิกในการให้ความช่วยเหลือในการจัดเก็บภาษี
อ่า อืมอืมอืม
ภาษาอังกฤษคือ Mutual
อืม
Administrative Assistance in Tax Matter
อ่า tax matters
แปล ตรงๆก็คือช่วยกันเก็บภาษีนั่นแหละแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะเพราะฉะนั้นคุณสุดชัยไม่ต้องห่วงนะครับ
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้กรมสรรพากรเรา
<laughs> มีพรรคพวก
พัฒนาแล้วก็
มีเครือข่ายทั่วโลกแล้วทุก
เราก็ อ่า
แล้วทุกประเทศก็มีกรมสรรพากรที่ต้องการต้องการเก็บภาษีเหมือนกันใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้องครับคือมันเป็นปัญหาของทั้งโลกที่อันนี้ก็กับผมย้ำเน้นนะครับกรมสรรพากรไทยเราเนี่ยต้องการสร้างความเป็นธรรมให้ผู้ประกอบการไทย
อ่า ถูกต้อง อืม นั่นแหละ
อย่างที่ผมเล่าคุณสุทธิชัยมันแฟร์ไหมล่ะครับกับคุณสุทธิชัยว่า
ไม่แฟร์
มาโฆษณาคุณสุทธิชัยคุณสุทธิชัยต้องจดแวตอะแต่ว่าต่างประเทศไม่ต้องทำ
เออ อ่า ถูกต้อง
ถูกไหมครับ
แล้วเราเสียภาษีทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ทั้งภาษี
เพราะฉะนั้นเนี่ย ครับ
กำถ้ามีกำไรเสียภาษีแล้วก็รายได้ส่วนบุคคลก็เสียภาษีอีกพนักงานเราทั้งหมดแล้วก็เสียภาษีหมดหักหน้าที่จ่ายคุณไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้แต่ว่ามาจากต่างชาตินี่เอ๊ะ
อ่า
เขาได้รายได้ไปเยอะแยะเนี่ยแล้วเขาไม่เสียภาษีให้ให้บ้านเมืองเราเลยเหรออ่าตรงนี้ไงที่ต้องสร้างความเป็นธรรมขึ้นมา
อ่า ครับ
อืม
ครับอ่างั้นอันเนี้ย อันนี้เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราจัดการแล้วในเชิงของกฎหมายรัฐบาลเนี่ยเอาเข้าสภาจนผ่านเรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้มันก็จะช่วยสร้างความเป็นธรรมให้ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มแต่อย่างที่ผมบอกคุณสุทธิชัยถ้าเล่าเรื่องนี้เนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
คุณสุทธิชัยจะเห็นภาพต่อเนื่อง
ครับ